ยัง ยังกูมอน Frukost. ยัง <laughs> โอ้โหกินคนเดียวแหละ อันนี้พ่อทำอาหารเช้า ต้มไข่เหมือนเดิมจ้ะเบคอนต้มไข่ ไข่ต้ม ต้มไข่ไข่ต้ม
Jättemjuka va?
Mm.
แตง เนย ชีส อืม อันนี้ป้าปัดทำ
Ja.
วันเสาร์ อาหารเช้า
Det
ก่อนออกไปทำกิจกรร ม
Jag kan inte lägga mig i kylskåpet längre, man blir så
นะ
blöta, mjuka.
นะ
Måste lägga.
De är fortfarande mjuka.
Nej, du må ligga på vatten. Är det hårt eller
Mjuk. Nej, men det,
mjuk?
de, när de kommer ut ur plasten så är de blöta.
Det gör ingenting.
Vi kan ha lite i skafferiet istället. Blir de inte blöta?
Nej, det får vara som kommer som en grön. Mm. Kep.
Mm.
Mm. เช้าอาหารเช้า
Number สอง
สองเอ้ย เฮ้ย ไหนไปหาหมอทำไม เมื่อวาน
อืม
เป็นไอ้นี่ตรงนี้จ้ะเพิ่นมีอัน อันเป็นก้อนตรงนี้จ้ะ แต่ว่ากะก้อนน่ะ จากจากจากแค่นี้ขึ้นมาซ้ำนี่น่ะ มันมีความเปลี่ยนแปลงอะจ้ะเมื่อวานก็เลยพาไปหาหมอ ได้เวลา แต่หมอบอกว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าถ้าเพราะว่ามันบ่แดง เจ็บนิดหน่อยใช่ไหม
อืม
จากก้อนซ้ำนี่จ้ะแล้วก็มันขึ้นมาประมาณ อันนิ้วโป้งนี่จ้ะแต่ว่าหมอบอกบ่เป็นหยังอาจเป็นอาจเป็นการเจริญเติบโตของอันหัวกะโหลกจั่งซี้น่ะจ้ะ เพิ่นว่านะสิมีกะแบบ การแยกส่วนของกะโหลกจั่งซี้อาจเป็น ในวัยเจริญพันธุ์อิหยังประมาณนี้เพิ่นว่านั่นน่ะข้อยข้อยก็ว่านั่นล่ะ แต่ว่าคันว่ามันออกสีแดงๆนี่ก็ต้อง ไปหาหมอเพิ่มแต่ว่ามันบ่แดงจ้ะ นั่นล่ะ เนาะแมทธิว
ครับ
โอเคบ่ เออ ตื่นมาเสียงดังเลยหยอง อืม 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 ทรงผมนี่ได้ใจมากนะหยองเอ้ย
ข้าวต้ม
ใช่ กินบ่ นี่จ้ะของข่อย มีทั้งฝรั่ง มีทั้งอันไทย มีข้าวต้ม ข้าวต้มเมื่อวาน นี่ แต่แซ่บ บ่
Jag själv, själv måste titta.
กุ้งสองตัว อันนี้ของข่อย
Passar.
มีไข่ มีแฮม มีเบคอน มีแตง มีเนย <laughs> เยอะ เยอะ กินกี่อันวันนี้กินเยอะๆนะ ใครจะไปซื้อกับข้าวกับแม่ ฝนตกอ่ะ
เก็บอยู่
โอ้ย อากาศยังไงเนาะ ฝนตกพี่น้องจ๋า ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนจ้ะ
Jag försvunnen.
อืม อืม
แต่ถ้าแม่จุบจะดีแล้ว
จะไปด้วยใช่ไหม ถ้าแม่จุบ มันก็หายแล้วไง
ฝนตก
ฝนตก ไม่ให้ไปหรอกอยู่บ้านนี่แหละ ฝนมันตก น้องหยองเนาะ อยู่บ้านกับน้องนี่แหละ ไป ไม่ไปก็ดีข้างนอก เพราะว่าโควิดก็ยังอยู่ โควิดยังเยอะเลย แค่จะทุกคนกินอาหารเช้ากันนะจ๊ะ ในเช้าวันเสาร์เนาะ เดี๋ยวออกไปซื้อกับข้าวจ้ะ นะ แม่ได้ยินเสียงเพลง
สวัสดี
สวัสดี เอาไหมสิเอาไหม
อือหือ
แกะไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้
ไม่ได้มา
ได้
ไม่
วันเสาร์แล้วทุกคนเปิดตู้เย็นให้ดู ดูดูดู <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ยของบักเขียบเหลือหนึ่งกระปุกอันช็อกโกแลตเพิ่นจ้ะ เหลืออันนี้บ่ต้องซื้อเนาะแม่อเล็ก
ไม่
ข้าวโพดจ้ะ ผลไม้นี่ต้องซื้อจ้ะทุกคนอ่าอันนี้มี มะเขือเทศนิดหน่อยแล้วก็มีหัวหอมแล้วก็บักนาวนี่บ่ซื้อแล้วจ้ะเหลือหกหน่วยบักนาวน่ะ โอเคอันนี้ อันนี้เป็นแตงจ้ะพอดีว่าสิบอกว่าอันแตงนี่ถูกจะหน่วยละห้าบาท หน่วยละห้าโคนหน่วยละห้าโคนข่อยเลยเหมามาเป็นสิบสิบเลยจ้ะเพราะว่า เอ่อพ่อไปจอบเบิ่งจังซี่นะจ้ะไปจอบเบิ่งแล้วมันถูกจ้ะก็เลยซื้อมาอันตุนไว้จ้ะอาทิตย์นี้เฮาก็สิบ่ซื้อแตงจ้ะเหลือ สองสี่หกเจ็ดเหลือเจ็ดหน่วยจ้ะ แตงเนาะบ่ซื้อจ้ะ อันนี้เป็น ผักกะหล่ำจ้ะกะหล่ำ อันนี้กะเหลือเคิง แล้วก็สลัดเหลือนัวหัวหนึ่งเอาเครื่องเครื่องหัวอาจสิซื้ออีกหัวหนึ่งจ้ะ กะเหลือซ้ำนี่พี่น้อง เหลือซ้ำนี่ ทางนี้เหลืออีหยังน่ะทางนี้กะ เหลือไข่ขังเทิงนี่บ่ถึงสิบ ต้องซื้อเพิ่มจากไข่เพราะว่าเฮากินไข่ค่อนข้างสิเยอะแน่จ้ะ อันนี้ก็เป็นของที่มันอยู่ได้ดนๆดอกจ้ะข่อยปิดแล้วตัวกะปิข่อยเนี่ย ปิ สิซื้อซอสมะเขือเทศจ้ะเพิ่มน้ำสลัดก็มีแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวกินก็หมดแล้วจ้ะ นม เหลือหนึ่งกล่องแต่ว่าเดี๋ยวก็หมดจ้ะต้องซื้อประมาณห้ากล่องนี่ล่ะคิดว่านะทุกคน เหลือแค่นี้จ้ะทุกคน เราค่อยก็เดี๋ยวสิทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวสิออกไปซื้ออ่ากับข้าวกับน้ำเนี่ยจ้ะ โอ้ยพี่น้องจ๋าสิบอกว่าเกินงบจ้ะอาทิตย์เอ่อเดือนนี้เนาะจ้ะเกินงบกว่าเงินเดือนสิออกมาใหม่นี่หมายถึงว่า กว่าเขาสิได้เงินเดือนใหม่นี่ มันหาอาทิตย์นะจ๊ะมีอยู่หาเสานะจ๊ะทุกคนก็เลยแบบ อ่ามันก็เกินงบจังสี่นะนะที่ตั้งไว้นะจ๊ะงบ งบแต่ละเดือนตั้งไว้อยู่ประมาณ แปดพันเฉพาะอาหารบ่เกี่ยวกับร้านไทยเนาะจ้ะ ร้านเอเชียนี่อยู่ประมาณ สองพันจ้ะร้านเอเชียเนาะ ที่ที่ตั้งไว้นะจ๊ะเอาอิลิกะประมาณหมื่นหนึ่งต่อเดือนเฉพาะค่าอาหารเนาะจ้ะสี่คนเนาะ แต่ว่าเดือนเดือนนี้เกินงบจ้ะทุกคน ต้องควัก <laughs> ต้องควักเพิ่มจ้ะเพราะว่าของมันแพงแล้วกะ มันมีหาเสานำจ้ะกว่าสิได้เงินเดือนออกวันที่ยี่สิบห้ามันก็มีหาเสาน่ะนะ เฮาก็เลยควักจ้ะ นั่นล่ะ ทำความสะอาดละเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันจ้ะโอเคจ้ะทุกคน ซื้อกับข้าวจ้า ไปเล็ก ซื้อกับข้าว อืม ไปตรงนู้นใช่ไหมพ่ออยู่ตรงนู้นใช่ไหม ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกจ้ะ กะ แมทธิวอยู่ผู้เดียวจ้ะเพราะว่าเพิ่นเจ็บขาเพิ่นบ่ไปน้ำนะจ้ะส่วนอเล็กสิพาไปแบบ เลือกหาซื้อกับข้าวว่าสิกินหยัง อันอาทิตย์หน้าจังสี่จ้ะเลยให้อเล็กไปน้ำ เนาะไปไปซื้อกับข้าวจ้า พริกเขียวจ้ะ พริกเขียวๆนี่เอาไปหน่อย สักนิด ไม่เกี่ยว มาพรกแกนี่ให้หน่อย ทาฟินฟิน
Grön. Oj, grön.
เออ ทาเดนอินนะฟิน นี่ Plocka อย่างนี้สิ อันนี้เราเลือกได้จ้ะทุกคนเพราะว่ามันมีอันเน่าอันนี้นำก็เอาแต่สดๆมัน โอเค Sexy med back.
Yes.
What you have? ของอเล็กนี่
Stro- Strawberry for Alexander.
มีแต่ของอเล็กทั้งนั้นเลยสตรอเบอรี่ มักกินหลาย ฤดูกาลนี้คือชอบมากทุกคนมันเขียวขจีดี ฤดูกาลใบไม้ผลิหรือหน้าฝนน่ะนะทุกคนฤดูกาลฝนตกน่ะนะ สวยงามจ้ะ กันเลยถ่ายให้ดูเนาะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อคลิปกับอันเก่าๆหั่นละจ้ะ อยากให้เบิ่งธรรมชาติช่วงนี้เนาะจ้ะ งาม มีหลีด้วยจ้ะ เอาแบบนั้นเหรอ อันนี้
อะไร
เท่าไหร่พอ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า เหรอ โอเคเหรอ
Det
เหมือนกันเล็ก
Nej, det kommer av.
หรือเอาอันนี้นี่
Alexander.
หรือเอาอันนี้
อ่านะ
นี่นี่ อันนี้สี่สิบสองเอง
Det hoppar det här blir. Här är här hoppar här.
Samma เอาไหม
Hoppar för
เอานี้เลยพ่อนี่
Ja, men det är, ja, det är två det är mer liksom.
เหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาเอาทำไม
แล้วจะเอาหนึ่งบ่นี่
ไม่เอา เอาแค่นั้นแหละ นี่ชอบกินไม่ใช่เหรอ
Det är mer än kakor.
สองกิโลหนึ่งกิโล
En till.
แม่เกดทำทำชีสเค้กบอ
Ja.
Men den du spiser bara.
Den där gör cheesecake också.
โอเค นะ
Jag vill inte ha sånt köpa.
ไม่เอา
เอาบออ๋อก็คิดว่าผมจะไม่
ไม่เอาถ้าไม่กินก็ไม่ เอา เออเอานั่น อันนี้อันใหญ่ แม่เอาแล้ว อืม
นี่
ใช่ จะเอานี่เหรอ
Nej, jag tänker inte.
สามสิบ
มา
Det, håll i den.
เอ็นเอ็นอันนก เลย
Ja, den är stor där. Det är dubbelt så stor som här. Du kan få den här till dig. Okej.
นี่เป็น ชีส
Ja, exakt. Ja.
ชีสอะ
Ja. Det var, nej.
Jag har liten påse สอง för อะไรเนี่ยสอง för สามสิบอันไหนอะ
Eh, Arla. hundrafemtio gram. Ja, det kanske.
Ta en stor อันอก för det. อืม
Ja, det får vi se.
นั่นของพ่อแล้วของอเล็ก
ของทอมเอาอะไร
Spisa samma, det går bra เล็กพอดี
Mhm. tjugoförsta maj
สี่ถุง โอ้ยฝนตกเร็วๆอ่ะ
เอาอะไรสิ
ฝนตกแล้ว มันหนักมากนะเล็กถือดีๆลูกหนักมากจริงๆเอาอะไรก่อนก็เอาครับ
โอเค เอาอะไรดี
เอาไปวางไว้นู่นเดี๋ยวค่อยช่วยกันครับ เอาไปวางไว้ตรงนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยช่วยกัน ฮัลโหลป้าเขียบ
ฮัลโหล
ไปนั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะ
มีไปซื้อกับข้าว
ตัวเองไม่ได้ไปซื้อใช่ไหม
ไม่
แม่กับพ่อกับอเล็กไปซื้อใช่ป่ะ
No.
โอ้โห ได้กี่ถุงนับซิให้ทุกคนดูซิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีหกถุง อันนี้กินทั้งอาทิตย์นี่หกถุงนี่โอ้โห มาไปจัดเก็บกันเลยเนาะจ้ะนั่นแหละ
บักอึ
อึตึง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 
ตาดึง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 
โอเคจ้ะอันนี้เป็นคอนเฟลกคอนเฟลกนุ่มๆอีกอันนึงไปใส่นี่ของบักเขียบของบักเขียบของบักย้องแล้วก็ของบักซีดาจ้ะสามอันนี้ อันนี้เป็นเคบับจ้ะ
Yes.
เอาอันไหนก่อน
เอาเอาไหนนะ
เป็นขนมปังขนมปังขนมปังไว้นี่ก่อนจ้ะ
อือฮึ
เป็นลูกชิ้นเนื้อ
กระดาษทิชชู่กระดาษของครัวจ้ะนั่นแหละเอาไปให้แมทธิว นมจ้ะ น้ำผลไม้
สั่งผลไม้
โอ้ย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  เคี้ยวไข่เอาลูกอ่ะ ถุง ปกติหนึ่งร้อยเก้าต่อกิโลทุกคนแต่มันเนี่ย ห้าสิบเก้าหกสิบเนาะต่อกิโลนั่นเลยเนาะอืมถูกมากเลย กะทิหนึ่งกล่อง หมูสามชั้น สอง แล้วก็ เดี๋ยวเราทำหมูกรอบ นี่หน่อไม้ฝรั่งถูกมากแล้วใหญ่มากทุกคน ยี่สิบห้าโครนต่อต่อหนึ่งห่อนะเอาแพ็คนะทุกคน อันนี้เนื้อเนื้อบด อันนี้เป็นเหมือนเหมือนไก่ยอหมูยอบ้านเราแต่ว่าอันนี้ผสมกับหมูเนื้อ ป๊าป๊าเวลาป๊าป๊าไม่มีอะไรห่อข้าวป๊าป๊าก็ทำอันนี้ห่อข้าว แฮมจ้า เบคอนจ้า เอ่อไก่ เบคอน เนื้อบด ก็ นี่ใส่นี่พอดี มะเขือ มัน
หอม
กระดาษเปียก พริกเขียว ผักชี พริกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างแล้วค่อยใส่ เอาสีชมพูมาอีกสิ
ของแจ็คทุกคน
ของใคร
ของอเล็ก
อือฮึ
นี่ทุกคนนี่ทุกคน ของแมทธิว
ของใคร
แมทธิว ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ของพ่อ
เปิดสิ
เล็กมาแล้วอะไร
อันนี้ดีกว่าไหม
ยอง ยอง ยองนี่สำคัญมากเลยนะชอบแกล้งแม่อะ โอเคทุกคน โอ้ยเมื่อย <laughs> เป็นอาหารประจำสัปดาห์อาทิตย์หน้าจ้ะทุกคนนี่กะเต็มตู้คือเก่านะจ๊ะ เดี๋ยวจังใดกะ ถามมาเบิ่งอาทิตย์หน้าอีกว่าสิเป็นจังใดอันนี้คือเดี๋ยวเอาไข่มาวางจ้ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้ก่อนกินตัวนี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวเอาไข่มาวาง โอเคจ้ะทุกคู่ทุกคนขอบคุณที่แวะทักทายกันในคลิปวิดีโอนี้ด้วยจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้ะ